สวัสดีครับผม SevenDoY นะครับ วันนี้ผมมีอะไรที่แบบ ผมมันเป็นอะไรความรู้ใหม่นะครับ ที่ผมจะมาแชร์ให้เราทุกคนนะครับผมเพิ่งโพสต์คลิปต่อไก่ไปนะครับเมื่อผมต่อปืนนะครับ คลิปนั้นผมต่อปืน แล้วก็มีพี่คนหนึ่งมาเม้นนะครับว่า อะไรของมึงวะ เดี๋ยวปืนเดี๋ยวคลืน ไก่เก่งไก่หมานเขาไม่ใช้ปืน เขาใช้คลืนเว้ย ก็ผมเคารพ ความคิดเห็นของทุกคนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องใหม่ๆที่ผมเพิ่งเพิ่งรู้นะครับ เป็นความรู้ใหม่ที่ผมรู้ว่าเออถ้าเราต่อปืนเนี่ยไก่เราไม่ได้หมานจริงนะครับ อันนี้ความรู้ใหม่ที่ผมแบบเพิ่งได้รับสดๆร้อนๆเลยนะครับ แต่ผมขอแก้นิดหนึ่งแค่นั้นเองครับ การต่อปืนต่อคลืนเนี่ย ทุกคนน่ะมันล้วนมีคนสายคลืนล้วนมีสายปืน ผมก็เล่นคลืน ผมก็เล่นปืนสองอย่างผมเล่นเหมือนกันหมดเลย และผมไม่เคยคิดว่าไก่ที่ผมใช้ปืนยิงมันไม่หมาน แล้วก็ส่วนไก่ที่ผมใช้คลืนต่อได้มันเป็นไก่หมาน ส่วนตัวของผมนะ ผมคิดว่า ไก่จะหมานหรือไม่หมาน มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่คุณใช้เข้าใจไหมครับ คือคุณจะใช้ปืนใช้คลืนคือแล้วแต่คุณเลย แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าไก่มันหมานหรือไม่หมาน เพราะไก่หมานไม่หมานมันอยู่ที่ตัวไก่ มันไม่ได้เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่คุณใช้เลย ถ้าคุณพูดแบบนี้แสดงว่าโหคนไทยคนที่เราใช้ปืนต่อกันเราสายปืนที่แบบคนสายปืนกันคือ จะบอกพี่ๆให้ว่าที่พี่ๆใช้ปืนต่อไก่พี่นี่โคตรไม่หมานนะครับรู้ไหมพี่รู้รู้ไว้ด้วยนะครับไก่พี่ไม่หมานเลย พี่หมายความอย่างนี้เหรอครับ คือไก่จะหมานไม่หมานมันขึ้นอยู่ที่ตัวไก่ ส่วนอุปกรณ์ที่คุณจะใช้มันก็อยู่ที่คุณเข้าใจไหมครับ อุปกรณ์ที่คุณใช้มันไม่สามารถการันตีได้ว่าไก่ตัวนั้นหมานไม่หมาน สิ่งที่การันตีได้ว่าไก่คุณหมานไม่หมานคือไก่คุณน่ะเรียกไก่ป่ามาให้เห็นหน้าได้หรือเปล่า นั่นคือสิ่งที่ว่าไก่มันหมานไม่หมาน ถ้าคุณบอกว่าต่อปืนไก่ที่ต่อปืนมันเป็นไก่ไม่หมาน ผมยกตัวอย่างให้ บางครั้งคนที่ต่อคลืน ผมไม่ได้หมายถึงคนที่ต่อไก่คลืนไม่เก่งนะครับ อันนี้ผมไม่ได้บอก แต่ผมยกตัวอย่างในกรณีที่พี่เขาบอกว่าต่อปืนไก่ไม่หมาน พี่สังเกตเห็นคนที่ต่อคลืนแบบ ไก่ป่าเข้ามาไม่ถึงเข้าใจป่ะ ไก่ป่าเข้ามาไม่ถึงตัวไก่ต่อ แล้วมันก็เดินวนอยู่แถวนั้น เดินวนอยู่ไกลๆบ้าง วนไปวนมาสองสามชั่วโมง อันนี้พี่ถือว่าเป็นไก่หมาน ไม่เข้ามาหาไก่ต่อสักที ขันอยู่นั่นแหละ ตบปีกอยู่นั่น แต่ว่าไก่ป่าก็ไม่เข้ามาสักที จนสุดท้ายเดินไปเดินมาไปโดนคืนทาง แบบนี้พี่เรียกว่าไก่หมาน ส่วนไก่ที่แบบเขาโยนบนคอนไม่ถึงห้านาทีวิ่งมาใต้คอนยิงตุ้ม ได้แต้มพี่บอกไก่ตัวนี้ไม่หมาน พี่หมายความแบบนี้แหละ คือส่วนตัวของผมนะ ส่วนตัวของผมนะ ไม่ว่าจะเป็นไก่ต่อคลืน หรือต่อปืน ถ้าไก่ตัวนั้นๆสามารถเรียกไก่ป่ามาให้เห็นได้ตัวนั้นถือว่าเป็นไก่หมานแล้วครับ ถึงแม้คุณจะยิงไม่ได้ถึงแม้คุณจะดักไม่ได้ แต่ก็ถือว่าเป็นไก่หมานเข้าใจไหมครับถือว่าเรียกมาได้ถือว่าหมานแล้ว ถ้าพี่เจอแบบถ้าเอาอย่างที่ผมบอกเนี่ยอ่ะ ตัวที่ผมต่อเนี่ย พรานในทั้งหมู่บ้านเนี่ยไปเล่นกันเนี่ย ไม่ต่ำกว่ายี่สิบคนแน่นอนตัวที่ผมต่อ คือแค่ไก่ต่อคุณเรียกไก่ป่าตัวนี้มาให้เห็นหน้าก็บุญแล้ว แต่อันนี้ผมได้ตัวด้วยก็ถือว่ามันเกินคาด แล้วบอกว่าไก่ตัวนี้ผมต่อปืนตัวนี้ไม่หมานก็ผมไม่อยากจะโม้นะครับ แต้มเมื่อสามสิบบวกเฉพาะปีนี้นะครับเพราะว่าภาคเหนือเนี่ยเพราะว่าแถวบ้านผมเนี่ย ต้นไผ่ไผ่ข้าวหลามมันออกดอกแล้วก็ไก่ป่าปีนี้เยอะนะครับ เอาง่ายๆทั้งหมู่บ้านนี้มีคนเล่นคืนไม่เกินสองคนเนี่ยผมคนหนึ่งแล้วก็น้องอีกคนหนึ่งสองคน แล้วผมไม่เคยไปมองว่าไก่นะนะที่แบบไปต่อปืนได้ปีนี้ยี่สิบกว่าตัวสามสิบกว่าตัว แล้วผมไม่เคยมองว่าเป็นไก่ไม่หมานเลยผมมองว่าไก่โคตรหมาน ไก่มันจะหมานไม่หมานมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่คุณใช้ถ้าสมมุติว่าอุปกรณ์ของคุณสามารถการันตีว่าโอเค ไก่ตัวนี้หมานโห ผมคิดว่าสายปืนเขาคงเลิกกันหมดแล้วนะครับแล้วก็เราของสายปืนต่างๆที่แบบเล่นแล้วก็สายปืนอ่ะโอ้โหเขาคงต้มไก่ทั้งเหล่าทั้งสุ่มแล้วล่ะครับเพราะว่ามันเป็นไก่ไม่หมาน ไปต่อได้แต่ปืนแต่ว่าเป็นไก่ไม่หมานส่วนตัวผมคิดว่า ทั้งไก่คลืน ไก่ปืน จะสายไหนจะเลือกเล่นปืนหรือคลืน ถ้าคุณเห็นไก่ป่าไก่ป่าไก่ต่อคุณสามารถเรียกไก่ป่ามาให้คุณเห็นได้มาเอ่อมาเข้าอ่ะถ้าคุณต่อเข้านั่นก็ถือว่าไก่หมานแล้วครับไก่มันจะหมานไม่หมานมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่คุณใช้เลย มันขึ้นอยู่ที่ตัวไก่ล้วนๆครับ ก็สำหรับวันนี้ผมมีแค่นี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ใหม่ๆอ่ะที่ผมเพิ่งได้รับความรู้ใหม่ๆมาให้เราทุกคนได้ได้เอ่อได้รู้ด้วยกันซึ่งเป็นความรู้ใหม่ผมอยากแบ่งปันให้เราทุกคนได้รู้ด้วยนะครับ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม SevenDoY สวัสดีครับ